สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ของวันที่ 12 มกราคม 2567 นะครับ สักครู่นะครับ ครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วนะครับวันศุกร์นะ วันสีฟ้านะครับสีฟ้าสดใสสดใสนำโชคมาให้ทุกท่านนะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นหลงเพื่อความบันเทิงนะครับทุก วันทุกวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ สักครู่นะครับ ครับเดี๋ยวนะครับ กำลังปรับอยู่ ปรับอะไรรู้ไหม <laughs> ปรับขาตั้งกล้อง ครับครับตามนี้นะครับเรามาชมกันเลยดีกว่ามาชมกันเลยดีกว่า ขอบพระคุณมากๆนะครับชมกันเลยนะ ลาวสตาร์ไม่เข้าต่อกันมา3 วันแล้วนะครับ หยุดต่อกัน3 วันเลย ออกอะไรก็ไม่รู้ เริ่มตั้งแต่นู่นวันที่9นู่นนะ0011เลขเบิ้ล แล้วต่อมาก็9331 331นะครับ หลุดหมดเลยเมื่อวานนี้ออก6765อ๋อ ก็คงให้ไม่แม่นนั่นแหละเป็นหลักนะครับวันนี้ก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปก่อนแล้วกันนะครับสักวันหนึ่งนะ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปก่อนสักวันหนึ่ง แล้วค่อยถ้าเกิดมันเข้าวันนี้วันถัดไปก็คงจะเข้าแล้วประมาณนี้นะครับ หรือว่าใครชอบค่อยจัดใครไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับประมาณนี้นะครับ ครับ เด่นนะครับเด่นวันนี้นะ2 3 4นะครับ2 3 4เน้นที่3กับ4นะครับ เน้นที่3กับ4รอง2นะรอง2นะครับคราวนี้มาดูคู่ของเขาคราวนี้3กับ4นะครับ3อะไรนะครับ3 5นะครับ3 3 5นะครับ3 6นะ ที่เหลือเป็น37 38นะครับ มันติดกัน4ก็45 46นะครับ ตัวรองก็คือ47 48นะครับ ส่วนชุดวินนะครับวินนะครับ2 3 4 5 6 7นะครับ5 6 7นะ วินนะครับวินนะ ส่วนสาย ลูดนะครับสายลูดสายวิ่งนะ สายลูดสายวิ่งก็ขอเน้นที่3นะครับ กับ4นะครับ ลอง2นะครับ ลอง2นะครับ คราวนี้เราก็มาดูกันคราวนี้2 3 4เด่นนะครับขอเลือกที่3กับ4นะ3กับ4 3 5 3 6 4 5 4 6คือชุดเด่นนะครับส่วนท่านี้คือตัวรองนะครับส่วนสายวินนะครับวิน2 3 4 5 6 7นะครับสายรูดนะครับเน้นที่3นะครับรอง4กับ2นะครับสาย4กับ2นะครับประมาณนี้นะครับ ครับเราก็มาดูที่คราวนี้ ว่า ตัวเน้นตัวอะไรนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ จดเอาไปนะครับจดเอาไปนะทุกตัวทุกตัวนะครับแล้วค่อยไปเลือกอีกทีหนึ่งนะครับไปคัดสรรอีกทีหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับ เน้นที่รูดนะครับ รูดกับวิ่งนะครับ จะซื้อจะจัดอะไรก็ขอให้มี3กับ4 3กับ4นะครับ ติดไว้นะครับ3กับ4นะ เอาใหม่3กับ4ติดไว้นะครับรูดวิ่งนะครับรูดวิ่งนะ รูดวิ่งนะครับเป็นหลักนะครับเอา รูดนะครับรูดเป็นหลักนะครับ3กับ4นะตามนี้นะครับประมาณนี้นะครับ3กับ4ส่วนคู่เน้นก็คือ3 5นะครับ กับ3 6นะ4 5กับ4 6นะครับ4 6นะครับ6 4นะครับตามนี้นะครับ คู่ของเขาวางกันเถอะนะครับ เน้นที่4ก็4 5กับ4 6นะครับ ใครชอบ3ก็จัด3 5 3 6ไปนะครับรูดวิ่งนะครับถ้าเกิดใครจะรูดก็รูดที่3กับ4นะครับประมาณนี้นะครับ ครับลาวสตาร์นะครับออกเวลา บ่าย 3:45 นนะครับของทุกวันทุกวันนะครับครับตามนี้นะครับครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ35 36เน้นที่3กับ4นะครับประมาณนี้นะครับครับ ครับตามนี้แล้วกันนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับแนวทางก็ตามนี้ก็แล้วกันนะครับโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ